เทไปได้
บ่เห็นแล้ว พลาดแล้วเหรอ
พลาดแล้ว
ครับผม สวัสดีครับ วันนี้นินก็พามาเยี่ยมชมสวนเกษตรผสมผสานครับ นี่ครับ มากับอ้ายเพิ่นครับผม ขี่ซาเล้งมาเนาะ วันนี้ว่าจะมากินต้มไก่ครับ ต้มไก่อยู่สวนครับผม ไก่นี่เป็นตาต้มบ่ครับผม
มาเนาะ หอมครบอยู่ อยู่บ้านบ่อนังนี่ แต่มันแล้วจะว่า
ครับผม วันนี้ก็อยู่เถียงของ
มันก่อนนี่เลยนะหมู มันจะจีบวะ
เพิ่นครับ วันนี้เมนูครับเพื่อน
ต้นบักนาวนะ
ไอ้ไก่
ข้างทางนะ
ตีตัวใหญ่มาครับผม ไก่บ้านเฮา ไก่ตีเสื้อทำการทำเป็นเมนูกันไก่ครับ หรือว่าไก่ใต้น้ำเฮาล่ะ ครับ ก็ต้มน้ำไปเรียบร้อย
พูดพูดนะ มีดนะ มีดบางอะ
นะครับ นี่ตำเจียงครับ
ตะไคร้มาอีกแล้ว สีตะไคร้น้อยจัง
เดี๋ยวเอาตะไคร้มาให้เนาะ
ครับ ครับ
นี่ก็พี่นวดครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ครับผม ไปตำเจียงเนาะ เดี๋ยวนี้จะไปเอาใบมะกรูดก่อน ย่างไปอยู่ทางหลังสวนเพิ่นครับ เออ บ่แม่นครับ ไปเอาตะไคร้ครับ เดินเอาตะไคร้ด้วยกันเลย อยู่ป่าอยู่สวนครับมื้อนี้ครับ เห็นต้นตะไคร้แล้วครับ ตะไคร้แล้ว เอาตะไคร้กันครับ ครับผมได้แล้วครับตะไคร้เฮา เดี๋ยวเราเดินไปที่เถียงนาน้อยเนาะ ครับผม
เอ้า ซึ่งหลงมันจะมาเลยก็ได้กันหลงเมื่อไหร่ก็เนี่ย
มันลบใช่ไหมมันลบเฮ็ด
โอ้ยอยู่ในการเหรอ
ตามเคียงนะ
ครับ ตอนนี้พี่น้อยก็ตำเครื่องครับยาง
ไอ้เขาลีเนี่ยเข้ามาหิวเขายังเลย
อู้
เยอะแต่ว่า
เผ็ดตาเผ็ดร้อนครับผมมี
นี่ไง
ข่าตะไคร้
ไม่กินสิ
ใบมะกรูดกระสาย
อย่างหูเขานะ
หิวเขา
เออ ใจเย็นค่อยหิว
ดูบรรยากาศไปเรื่อยครับผม ครับผมตอนนี้ก็ทำการ จุ่มครับที่หลกขนไก่ครับโดยพี่เพิกสุมแพครับผม วิธีการหลกไก่นี้มันต้องไหนครับมีเคล็ดลับอย่างบ่ครับพี่เพิกครับ
บ่ครับบ่มีครับร้อนครับ
ขอให้น้ำร้อนบ่แล้วก็หลกขนได้เลยครับผมนี่ครับนี่คือสูตรสำเร็จครับโดยทั่วไปนะครับผม
ได้ มา
ยื้อ
หมูที่เมานี่เปียก
ครับผม บรรยากาศเนาะหลกขนไก่ตามเคียง
เอาบ้างมีเวลา
อยู่เถียงอยู่ให้อยู่นาครับ
เดี๋ยว
ครับผมตอนนี้พอหายก็ได้มาซอยหลกขนไก่ครับอันพอหายครับวิธีการหลกขนไก่ที่ต้องนี่ต้องหลกขนไหนครับ
เอาเกียร์ที่นี่มาได้บ่ โอ้หลกขุนมันนี่แล้ว
บอกครับผม
ครับแมน
สุดยอดแล้วครับมีเคล็ดลับบ่ครับเคล็ดลับคือหลกไปเลยบ่
นี่ แมนหลบไปเลย
สุดยอดไปเลยครับผมนี่คือ
เอาบ่หลบก็บ่ได้
เนียนครับผม สุดยอดไปเลยครับผม
ไปเลย แก้วมาคืนนี้
อีมกกูเคยเห็นมันขับรถอันปั่นที่ดินมาที่ขมหวานนี่บ่แม่นติ
แค่ขาว
ลงเอาให้ลง
เอาบ่ได้วะเจ้าบ่ได้ดีบ่ไหว
เจ้าคือเอามาเป็นคนไงได้เจ้าไป
เอา
ยันสูงกินเหรอ
ยันบ่ได้กิน
เอาพี่
เออเดี๋ยวมาโอ้ย คือบนลิ้นอันนั้นมาเอาใส่นั้นนะมา
ได้ร้อยนะมึงกิน
เรียบร้อยพรุ่งนี้
ย่างไปซื้อหมดไป
โอ้ย
เอา10 บาทไปซื้อไป
ซื้อเลย
ซื้อให้
เดี๋ยวเอา นี่แบบเข้าบ้านเลยเดี๋ยว เข้าบ้านอะไรนะ มาที่ไหนเลย
มีอารมณ์
เงา
เอาไปก่อน เอาเดี๋ยวลงปุ๊บแล้ว
ครับผมเคียงใส่อึบไก่ครับผมไก่ใต้น้ำไก่ใต้น้ำเฮามันสร้างร้อนแรงเสียเหลือเกินครับ อันนี้มึงละ
ก้อนนึงแล้วบ่
ครับผม
สองละ เรามา
สุดยอดไปเลยครับผม
หยุดก่อนหยุดก่อน
ครับสำเร็จเรียบร้อยครับรอการตักเป็นตอนๆครับเพื่อบรรจุลงหม้อครับ ไก่เครื่องกระตำไว้อุ้ยสีสันสุดยอดครับผม บรรยากาศเถียงนาบ้านๆนะครับผม กับผู้บ่าว รุ่นเล็กครับผมลายคามครับผม
แค่นี้งานอยู่สมมตินะ เป็นนั่นวะ โดนมาแล้ว สตาร์แมน
รอทานสิ
ปืนหมด แล้วทางในเห็นไหมเราทำให้เหมือนกัน
มันติดนี่แล้วมันติด โซลาร์เซลล์กับนี้
เอาหัวดินไปนำเนี่ย
ก็ว่า
ไปติดปลา
ปลาก็
ปลาก็
ก็เรามีกัน วงนึงเนาะ ยังไง
ผมซื้อไอ้ซัมเมอร์มานะมันเก่ามาดามว่า ค่าติดตั้งกับค่าซัมเมอร์นั้น39,000วันนี้ก็เลยซื้อแต่ซัมเมอร์มา28,000เลยมาติดเองประหยัดได้ตั้งหลาย
โอ้โหแน่สิ
ใช้ไฟฟ้า ไฟฟ้าก็ได้ใช้สองระบบ
เอาบีเออเอาไว้จับเจ้า
เวลาบ่มีได้กับปิดระบบไฟฟ้า
จวดได้แล้วได้ เอาขึ้นมาขึ้นมา
ที่หมูทางดูทางหัวบ่
หัวเท้าบีดิ ใส่แก้ว
เออเอาหัวมันไปย่างนะ
ผมให้ได้คือไอ้ เนี่ยก็ละกินไก่ดิบคือจังหวะนั้น
โอ้ยไม่ไหวครับ เอาที่มาปิดซ้ำไปนะ
ปุ๊บอันปุ๊บบ่ผ่านแจมบ่ เอาหัวทาง
โอ้ที่ไปปิ้งอ่ะใส่กันนั่น
ไปไหนเอาไปปิ้งนะ
ใส่หม้อนะมึงที่ไปปิ้งมึงที่มาค้างอยู่มึงที่ไปกินยำเด็ก
มันก็มี
เขาเดียวเนาะ
ใจเย็นๆนี่เดี๋ยว
หิวข้าวจนสั่นเลยนะ
มันนั้นกูหิวข้าว
นั้นนะ เฝ้าอย่าง มึงเฝ้าอย่างแล้วก่อน
ปั่นแล้วปั่นเครื่องในขาก็ได้
มันกินได้
ได้ มึงที่ไปไหนกูได้กิน
ใช่ไหม โอ้
อยู่ในหม้อดิ เจ้าอยู่ในหม้ออยู่
เออ
ปั่นยังมั่นใจครับมีดบ่ได้เข้าคลังอยู่
ซื้อไม่บ่
คือมือมันหรอที่อยู่นั่น
โอ้ ยมี นั่นใช่ไหมเจ้าของบริษัทเปิดอูย่างดี รับซ่อมรถยนต์บ่ครับ
โอ้ยังดีสิ โอ้
ครับตอนนี้ก็
จุปลาอ้อยกับไว้ปลาอ้อย
ใส่ลงหม้อแล้วครับ เครื่องเขาเฮาเนาะ
เอออีสานบ้านเฮา
นี่ครับอีสานบ้านเฮาเป็นอึ่งไก่ครับ สูตรแบบบ้านๆครับผมนี่ครับเพิ่นกระซอยอยู่ครับผม ยอดไปเลยครับผม โดยพ่อหายครับผม เป็นคนสำแหละครับ สุดยอดไปเลย
เอาผู้เก่าเนาะ
มื อนึง
มือหนึงมือหนึง
มือมันคือครับ
มือหนึงครับ
พอหายครับมาที่สุกินหนู
พอหายไม่ให้สุกินบ่
เออ
ครับมื้อนี้พอหายไม่ให้สุกินครับ แต่ว่า จมปานนั่นครับผมมื้อนี้ปลาเป๊ะครับ สงสัยกินยาผิดซองครับ ครับผมตอนนี้ก็ตักปลาร้าใส่ครับเป็นการปรุงครับ ใส่จากซ้อนครับพี่นวด
พอครับ
เอาพอให้มันมีกลิ่นหอมเนาะ
ครับพอประมาณ
ปลาร้าย่างดีต่อไปก็อะไรครับผม
อันนี้
ผงนัว
ไอโนโมโตะ
ไอ้น้ำมันโต๊ะบ่ผงนัวบ่
ใส่หลายใส่หลาย
ใส่หลายใส่หลายใส่น้อยใส่น้อย
ใส่น้อยใส่น้อยใส่เบิดควัดเนี่ย
ใส่เบิดควัดหมด
เอาไปเนี่ยแหงแล้ว
ผมร่วง นัว ครับวิธีการปรุงครับ โอ้ยอด ดีครับสวัสดีครับ
ไก่นะ อะไรครับ ไก่ ตรงไก่บ่
งานรอบคอบ
งานรอบคอบ
เจ็ด น้าบัญชามานี่เลย
ครับผมตอนนี้ก็ตั้งหม้อแล้วครับเป็น ไก่ใต้น้ำครับเป็นไก่ตีครับ
อึ่งแง
รอแค่เวลาครับมีเพิ่นก็ล้างผักล้างอย่างครับมีกะเพรามีใบผัก
ตำเจียวสิ
อันนี้จะตำเจียวตำพริกนะครับผม
แล้วอึ่งอันอึ่งอ้วนแล้วอึ่งผมก็ละ
ครับผมตอนนี้
ไป
กันไก่เฮาก็เสร็จแล้วครับจะทำการเทครับ นี่ก็ผักที่ว่าต่างๆครับ เอาใส่รองไว้แล้วเอาไก่มาเทเลยดูครับโดยพอเนื้อดูเพื่อ เดี๋ยวให้เพื่อนครับ นี่ครับ มาดูกันครับผม ยกเลย เรียบร้อย เทบ่ำแล้วผม
ไปแกไป
มาดูสดการเทครับกันไก่หรือว่าไก่ใต้น้ำนะครับผม สูตร พี่หนวดครับ สุดยอดไปเลย
ดีนะ
หอมครับผมมาครับมากินกันครับแซ่บ
เดี๋ยวพออยู่โคตรกินบ่
ครับผมนี่คือบรรยากาศการกินครับ
แล้วมันหลุบลง
ไอ้นั่นครับชิมให้เพื่อนๆนะครับเอาตอนยังไงครับผม ครับผมขอร้องครับ ให้เพื่อนได้รับชมว่ารสชาติเป็นไหมเด็
น้ำตาม
โอ้โหเป็นไงครับผมรสชาติ
ยอดเลย
บ่ๆหลายหยาด
หันหอดชั่วโมงนะ
ครับ
อยู่ก็ได้หรอ
การกินกันได้จะชิมให้ดูสักหนึ่งตอนครับ
ว่าตาย2 ชั่วโมงตาย หนูกระจ้างหนู
ไก่เนาะ
หนูพอ
ครับผม
ทำไปถึงอ่ะอันนี้คนเลี้ยงเลย
ใช่ภาษา พูดให้เกิน30 นาทีไปนะขวดละลายมันตายไปแล้ว
เจ้าครับหนัว หนึบๆครับเหนียวก็ดังดีครับผม รสชาติมันเป็นแบบกลมๆครับผมมันแซ่บหลายมันเกลือมันถึงเนาะ ครับผมนี่ก็ท่านผู้ซอยครับท่านผู้ซอยครับเป็นไงครับการรสชาติครับ ครับผู้ซอยน้อยครับผม ยอดขอบคุณว่า
อันนี้พอครับพอ
พอครับพอครับ
ยอด
เหลือครับสิ่งให้พวกมึงครับพอครับ
สุดยอดเลย
พอให้บ่
อย่าพึ่ง
ขอให้ในอนาคต
ครับผมเอาบรรยากาศการกิน อึบไก่ใต้น้ำมาให้เพื่อนรับชมเนาะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนครับที่เข้ามารับชมอันนี้ก็ได้ขายตอนออกมาครับ แล้วไปเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดตะไคร้ใบมะกรูดให้อันนี้ด้วยครับเด้อ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไป